สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการสบายๆหลังข่าวกับดิฉันฉัตรไทยประเทืองทินนะคะ คุยกันสบายๆด้านศิลปะวัฒนธรรมวรรณกรรมและบันเทิงค่ะ วันนี้จะชวนคุณผู้ฟังคุยกันเรื่องวันมาฆบูชานะคะ ไปเจอบทความในเว็บไซต์ข่าวของกัมพูชานะคะ ได้พูดถึงพิธีกรรมวันมาฆบูชา โดยมีการระบุว่าพิธีกรรมในวันมาฆบูชาในภูมิภาคของเรานะคะ เป็นไปอย่างกว้างขวาง มีที่มาจากประเทศไทยค่ะ ในยุคสมัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 วันนี้ก็เลยจะมาชวนคุณผู้ฟังมาไขข้อสงสัยเรื่องนี้แหละค่ะ ว่าวันมาฆบูชาเกี่ยวข้องกับรัชกาลที่ 4 อย่างไร เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกันกับอาจารย์อุเทนวงศ์สถิตนะคะ หัวหน้าภาควิชาภาษาตะวันออก คณะโบราณคดีมหาวิทยาลัยศิลปากร ตอนนี้อาจารย์อยู่ในสายกับเราแล้ว สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ อย่างที่เกริ่นไปกับคุณผู้ฟังนะคะ อาจารย์ว่ามีบทความหนึ่งในเว็บไซต์ข่าวของกัมพูชาค่ะเขาระบุว่ามีพิธีกรรมของวันมาฆบูชาในภูมิภาคเราเนี่ยเป็นไปอย่างกว้างขวางจุดเริ่มต้นมาจากประเทศไทย
ครับผม ครับ
ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 เรียนถามอาจารย์ค่ะ เรื่องนี้เป็นมายังไงมีเรื่องราวทางประวัติศาสตร์อย่างไรอยากให้อาจารย์ให้ความรู้กับเราค่ะ
ครับขอเท้าความสักนิดหนึ่งนะครับ คือแต่ก่อน ประเทศไทยเราก็มีประเพณีประจำนะครับ ที่มีความสำคัญเกี่ยวข้องกับพุทธศาสนามาเนี่ยก็เป็นที่รู้กันก็คือประเพณีการเข้าพรรษา
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ออกพรรษาอันนี้ถือว่าเป็นพระพุทธบัญญัติซึ่งมีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลต่อมาก็มีการเพิ่มเติมวันวิสาขบูชาเข้าไปนะครับ
ค่ะ
พอเข้า วันวิสาขบูชาเนี่ยครั้งหนึ่งในช่วงกรุงศรีอยุธยานะครับ เสียเมืองแก่พม่าก็ปรากฏว่าบ้านเมืองเป็นระส่ำระสายก็ไม่สามารถที่จะประกอบพิธีกรรมทางพุทธศาสนาได้นะครับ พระเจ้ากรุงธนบุรีก็ใช้ ระยะเวลาตลอดพระชนชีพทำการทำนุบำรุงบ้านเมืองนะครับ แต่ว่าก็ยังไม่เรียบร้อยนะครับ จนกระทั่งตั้งกรุงรัตนโกสินทร์มาจนกระทั่งถึงสมัยรัชกาลที่2นะครับจึงได้มีการรื้อฟื้นขึ้นมาหรือฟื้นการ
ค่ะ
ทำวิสาขบูชา ก็โดยคำแนะนำของสมเด็จพระสังฆราชมีในสำนักวัดราชบูรณะในครั้งนั้นนะครับ ในปี 2360 เราก็เลยมีวันวิสาขบูชาขึ้นมาพอต่อมาในสมัยรัชกาลที่ 3 ก็ปรากฏว่ามีภิกษุองค์สำคัญก็คือรัชกาลที่ 4 ของเราเนี่ยแหละครับท่านทรงผนวดอยู่ถึง 27 ปีนะครับ เพราะฉะนั้นท่านก็ได้ศึกษาค้นคว้าทางด้านพุทธศาสนานี้เป็นอย่างมากนะครับตามพงศาวดารก็กล่าวว่าหลังจากที่ได้ทรงลาผนวดมานะครับมาขึ้นครองราชย์นะครับในปี
ค่ะ
2394 ก็จึงได้มีพระราชดำริให้จัดการพระราชพิธีทาง วันมาฆบูชาขึ้น ซึ่งก็ถือว่าเป็น การคิดค้นของพระองค์ท่านเป็นหลักใหญ่นะครับก็มีโบราณอาจารย์ก็จะให้มติไว้ว่าพระองค์คงจะได้มาดำริคิดว่าวันวิสาขะเนี่ยก็เป็นวันเนื่องด้วยพระพุทธเจ้านะครับเป็นวันประสูติตรัสรู้และปรินิพพานของพระพุทธเจ้าอย่างแน่นอนก็ถือว่าเป็นวันพระพุทธนะครับส่วนวันอาสาฬหบูชาเป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงปฐมเทศนาแก่ปัญจวัคคีย์มี
ค่ะ
เทศนาครั้งสำคัญคือปฐมเทศนาที่เรียกว่าธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรก็จึงถือว่าเป็นวันพระธรรม
อืม
นะครับ
ค่ะ
ทีนี้ก็ขาดไปหนึ่งวันนะครับก็คือวันสำหรับพระสงฆ์
พระสงฆ์
ท่านก็มาพิจารณาถึงเหตุการณ์ที่สำคัญตามพุทธประวัติแล้วก็จำนวนเดือนที่เหมาะสมทรงเห็นว่าเดือน3หรือว่าเดือนมาฆะเนี่ยนะครับเป็นเดือนสำคัญเดือนหนึ่งในห่วงช่วงที่ยังขาดอยู่เหมาะสมที่จะจัดทำพิธีบูชาเป็นกรณีพิเศษแล้วก็มีเหตุการณ์ที่เรียกว่าจตุรงคสันนิบาตด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็เหมาะสมโดยประการทั้งปวงที่จะถือว่าเป็นวันพระสงฆ์
อืม
นะครับซึ่งมตินี้เนี่ยก็ได้รับการแพร่กระจายไปนะครับจนกระทั่งปัจจุบันนี้ทั่วโลกนะครับนอกจากจะเรียกว่าวันมาฆบูชาในภาษาต่างๆแล้วในภาษาอังกฤษก็ยังเรียกว่าวันสังฆเดย์นะครับก็คือวันสำหรับพระสงฆ์นั่นเอง
ค่ะ โอ้อาจารย์คะถ้าอย่างนั้นเรียกอย่างนี้ถูกไหมคะว่าความสำคัญของวันมาฆบูชาเนี่ยมีแต่ดั้งแต่เดิมตามพุทธกาลแล้วเพียงแต่ว่ารัชกาลที่4ทรงมาริเริ่มเรื่องของพิธีกรรมให้เกิดขึ้น
นะครับ ครับ ใช่ครับ
อ๋อค่ะ
นะครับเพราะว่าอันนี้เป็นพระราชนิพนธ์ของรัชกาลที่5ซึ่ง ได้ส่งพระราชนิพนธ์ไว้ในหนังสือชื่อ พระราชพิธี12เดือนนะครับ
ค่ะ
ท่านพระองค์ก็ได้แสดงหลักฐานแล้วก็ประเพณีอันเก่าก่อนนะครับสมัยก่อนเนี่ยในสมัยอยุธยาประเพณีเดือน3ที่นิยมทำกันเนี่ยปรากฏว่าเป็นพิธีธัญดอกนะครับก็คือพิธี
ยังไงนะคะ
สมมุติเรื่องราวตามศาสนาพราหมณ์ฮินดู นะครับ
ค่ะ
พระอิศวรพระนารายณ์แย่งข้าวกันอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็มีคำทำนายซึ่งพระองค์ก็เห็นว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยเหมาะค่อยควรเท่าไหร่
อืมค่ะ
นะครับก็ทรงเห็นว่าเกิดวันเพ็ญเดือน3แล้วเรียกว่าวันมาฆปุรณมีเนี่ยนะครับเป็นวันที่พระจันทร์เสวยมาฆฤกษ์นะครับแล้วก็มีเหตุการณ์สำคัญนะครับดังที่กล่าวแล้วนะครับก็จึงเห็นสมควรที่จะจัดพิธีบูชาเป็นกรณีพิเศษขึ้นมา
ค่ะ อืมค่ะในช่วงแรกยุคแรกพิธีกรรมวันมาฆบูชาที่รัชกาลที่4ทรงริเริ่มขึ้นมามีลักษณะการดำเนินการอย่างไรใครเข้าร่วมได้บ้างคะ
ครับ ครับในหนังสือเล่มเดียวกันนะครับรัชกาลที่5ท่าน พระองค์ได้พระราชนิพนธ์ไว้ให้รายละเอียดไว้อย่างมากมายนะครับขออนุญาตอ่านแล้วกันนะครับเพื่อที่จะได้ตรงตามข้อมูลอย่างแน่นอนนะครับการพระราชกุศลนั้นนะครับเริ่มต้นด้วยเวลาเช้าก็จะนิมนต์พระสงฆ์จาก2วัดนะครับก็คือวัดบวรนิเวศและวัดราชประดิษฐ์รวมกัน30รูปฉันในพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามก็คือวัดพระแก้วเนี่ยนะครับ
ได้ค่ะ ค่ะ
ก็เสร็จจากพิธีช่วงเช้าแล้วก็เป็นพิธีช่วงค่ำเสด็จออกทรงจุดเทียนเครื่องนมัสการแล้วพระสงฆ์สวดทำวัดเย็นเหมือนอย่างที่วัดแล้วจึงสวดมนต์ต่อไปก็จะมีคาถาที่เพิ่มเข้ามาเป็นพิเศษคือโอวาทปาติโมกข์
อืม
นะครับพระสงฆ์สวดมนต์จบแล้วทรงจุดธูปเทียนรายรอบพระอุโบสถ
ค่ะ
1,250 เล่มนะครับลองหลับตาดูนึกถึงใน ช่วงยามค่ำคืนนะครับรอบบริเวณ วัดพระแก้วสว่างไสวด้วย
เทียน
เทียน 1,250 เล่มนะครับก็คงจะเป็นบรรยากาศที่น่าดูชมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นอกจากนี้ก็มีรับสั่งให้มีการประโคมด้วยอีกครั้งหนึ่งแล้วจึงมีเทศนาโอวาทปาติโมกข์หนึ่งกันเป็นเทศนาทั้งภาษามคธและภาษาสยามก็คือภาษาไทยนะครับในการครั้งนี้โปรดพระราชทานเครื่องกันเป็นจีวรเนื้อดีผืนหนึ่งปัจจัยเป็นเงิน3ตำลึงและขนมต่างๆเทศจบพระสงฆ์ซึ่งสวดมนต์รับสัพพีทั้ง30รูปก็เป็นการเสร็จพิธี
อืม
การมาฆบูชานี้โดยส่วนใหญ่จัดในเดือน3บ้างเดือน4บ้างตามวิธีปักขคณนาของฝ่ายธรรมยุตนิกายแต่ส่วนใหญ่ก็จะคงอยู่ในเดือน3โดยมากอันนี้ขออธิบายสักนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ที่ว่าเป็นเดือน3บ้างเดือน4บ้างก็คือใน อันนี้เราจะนับทางจันทรคตินะครับในบางปีนะครับก็จะมีปีที่เป็นอธิกมาสก็คือมีเดือน8 2หนเพราะฉะนั้นก็จะนิยมจัดมาฆบูชาในเดือน4ก็คือมันจะต้องขยับเลื่อนไป1เดือนเพื่อที่จะให้พระจันทร์อยู่ในฤกษ์มาฆฤกษ์อย่างถูกต้องนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศในเมื่อครั้งสมัยรัชกาลที่4นะครับ
ค่ะสังเกตว่าไม่มีเวียนเทียนเหมือนในปัจจุบันถูกไหมคะ
ใช่ครับ ครับยังไม่ได้มีประเพณีเวียนเทียนนะครับ
แล้วผู้ที่อยู่ในพิธีล่ะคะอาจารย์เป็นใครกันบ้างคะ
โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นพระบรมวงศานุวงศ์เจ้าหน้าที่เจ้าพนักงานข้าราชการที่อยู่ในกรมวังเป็นส่วนใหญ่เพราะว่าวัดพระศรีรัตนศาสดารามหรือว่าวัดพระแก้วเนี่ยนะครับสมัยก่อนก็ถือว่าเป็นเขตพระราชฐานเพราะฉะนั้นยิ่งเป็นเวลายามค่ำคืนซึ่งจะต้องระมัดระวังเรื่องความปลอดภัยในพระบรมวงศานุวงศ์เพราะฉะนั้นผู้ที่เข้าร่วมก็จะเป็นพระบรมวงศานุวงศ์และก็เจ้าหน้าที่เจ้าพนักงานโดยส่วนใหญ่นะครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะแต่ดั้งเดิมเราเนี่ยไทยเรามี พิธีกรรมวันเข้าพรรษาออกพรรษาวิสาขะอยู่แล้วใช่ไหมคะเรียนถามอาจารย์ว่าพิธีกรรมดั้งเดิมตรงเนี้ยของวันสำคัญเหล่านี้ค่ะแตกต่างหรือว่าเหมือนกับวันมาฆบูชาอย่างไรคะ
ครับ แต่ก่อนเนี่ยนะครับวันเหล่านี้ก็การเวียนเทียนเนี่ยก็ถือว่าเป็นปกติอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่ว่าวันมาฆบูชาเนี่ยซึ่งก็จะเป็นเรื่องที่แปลกนิดหนึ่งนะครับก็คือมีการตามประทีปด้วยเทียน 1,250 เล่มรอบพระอุโบสถซึ่งก็น่าสนใจนะครับประเพณีนี้ทางในกัมพูชาบางแห่งนี้ยังรักษาอยู่แต่บ้านเรานี้ได้เลือนหายไปแล้วก็นำพิธีเหมือนกับวันวิสาขบูชาและวันอาสาฬหบูชาเข้ามาใช้แทนก็คือมีการเวียนเทียนเหมือนกันเป็นปกติเพราะว่าในเมื่อยังไงก็ต้องใช้เทียนอยู่แล้วจะมาจุดเฉยๆก็เพิ่มพิธีกรรมพิธีการให้เป็นการถวายความเคารพแล้วก็เป็นการระลึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นพุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าไปด้วยในตัวนะครับ
ค่ะ ทีนี้พอเรารู้แล้วว่าวันมาฆบูชาที่เริ่มต้นในประเทศไทยเริ่มต้นได้อย่างไรถามถึงเรื่องของการแพร่หลายมากขึ้นได้อย่างไรทั้งในส่วนของประชาชนทั่วไปได้มีส่วนร่วมได้อย่างไรแล้วก็ต่างชาติเขามีส่วนร่วมในพิธีกรรมนี้ได้อย่างไรคะอาจารย์
นะครับสาเหตุที่ทำให้วันมาฆบูชานี้แพร่หลายไปนะครับก็ต้องเริ่มต้นตั้งแต่ในสมัยรัชกาลที่ 4นะครับ
ค่ะ
ก็คือพระองค์เนี่ยให้ความสำคัญกับวันมาฆบูชามากเพื่อที่จะให้มีความสำคัญเท่าเทียมกับวันวิสาขบูชาและวันอาสาฬหบูชานะครับเพราะฉะนั้นจึงเสด็จออกทุกปีมิได้ขาด
อืม
นะครับการที่เสด็จออกคือเสด็จลงเป็นประธานในพิธีทุกครั้งเนี่ยก็ทำให้ข้าราชการและบรมวงศานุวงศ์เนี่ยจะขาดเสียไม่ได้ทีนี้พอมาในรัชกาลที่5เนี่ยนะครับก็เสด็จออกบ้างไม่ได้ออกบ้างเพราะอะไรเพราะว่ามักจะตรงกับช่วงเวลาที่เสด็จประพาสหัวเมืองบ่อยๆทีนี้ในการที่เสด็จประพาสหัวเมืองบ่อยๆเนี่ยก็เป็นเหตุให้วันมาฆบูชาเนี่ยได้มีการแพร่หลายไปยังภูมิภาคต่างๆของประเทศด้วยนะครับเพราะว่าหลายครั้งที่เสด็จประพาสไปตามหัวเมืองแล้วตรงกับวันมาฆบูชาก็ทรงจัดให้ทำพิธีมาฆบูชาในสถานที่นั้นๆขึ้นด้วย
ค่ะ อืม โอ้ค่ะ
นะครับทำให้ประเพณีการจัดพิธีกรรมในวันมาฆบูชาเนี่ยกระจายออกนอกวัง
ค่ะ
นะครับไม่ว่าจะเป็นที่พระราชวังบางปะอินก็ทรงจัดที่พระพุทธบาทสระบุรีหรือว่าพระพุทธฉายก็ทรงจัดนะครับเพราะฉะนั้นก็ทำให้เกิดเป็นเยี่ยงอย่าง ในทางพุทธศาสนาพระสงฆ์องค์เจ้าก็เห็นดีเห็นงามเห็นเหมาะเห็นควร
ค่ะ
ก็จึงมีการสืบต่อประเพณีกันต่อๆไปนะครับแล้วในช่วงระยะเวลานั้นเนี่ยในสมัยรัชกาลที่ 4เนี่ยก็ทรงมีบทบาทในการเผยแพร่พุทธศาสนาทั้งในประเทศกัมพูชาประเทศลาวแล้วก็ศรีลังกาทรงมีบทบาทอย่างมากจุดประสงค์ของพระองค์เพื่อที่จะกระตุ้นเตือนเพราะว่าในช่วงนั้นนี่ ฝรั่งต่างชาติเข้ามาปฏิสัมพันธ์มากเพราะฉะนั้นการสอนพระพุทธศาสนาในแบบดั้งเดิมเนี่ยก็พระองค์ก็ทรงเห็นว่าคงจะสู้เขาไม่ได้นะครับที่จะเน้นมุ่งเน้นคำสอนแบบเดิมๆบังคับให้เชื่อแล้วก็บางสิ่งบางอย่างก็ทรงเห็นว่างมงายก็ทรงย้อนกลับไปสู่พระคัมภีร์ดั้งเดิมของพระพุทธศาสนาก็คือพระไตรปิฎกนะครับแล้วก็ทำให้พระพุทธศาสนาเนี่ยกลายเป็นศาสนาที่มีเหตุผลมีคำอธิบายปรากฏการณ์ต่างๆสามารถสู้กับกระแสวิทยาการสมัยใหม่ได้เพราะฉะนั้นในทางประเทศต่างๆก็รับเอาแนวคิดรับเอาความคิดของพระองค์เข้าไปนะครับยกตัวอย่างในประเทศลาวนะครับในประเทศลาวดั้งเดิมถามว่ามีประเพณีบุญเดือนสามอยู่ก่อนไหมนะครับก็ขอตอบว่า
ค่ะ ค่ะ
ตามขนบธรรมเนียมของลาวแล้วก็ทางภาคอีสานของไทยเนี่ยมีสิ่งที่เรียกว่าฮีต12ก็คือประเพณีทั้ง12เดือนของชาวอีสานอยู่แล้ว
อืม
นะครับในบุญเดือนสามเขาทำอะไรกันบุญเดือนสามเนี่ยประเพณีดั้งเดิมของทางลาวและทางภาคอีสานของไทยเนี่ยก็จะมีบุญพิเศษเรียกว่าบุญข้าวจี่
ค่ะ
นึกออกไหมครับก็คือเอาข้าวเหนียวมาจี่กับไฟเพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ทางประเทศลาวแล้วก็ทางภาคอีสานนี่มีอากาศหนาวเย็นก็ระหว่างผิงไฟก็เอาข้าวเหนียวมาจี่ไฟด้วยก็กลายเป็นอาหารชนิดพิเศษนะครับก็มีการถวายข้าวจี่เป็นอาหารบิณฑบาตซึ่งเป็นประเพณีที่ชาวลาวแล้วก็ชาวอีสานประพฤติปฏิบัติกันอยู่แล้วเมื่อได้แนวคิดคติการประกอบพิธีกรรมในวันมาฆบูชาไปประกอบด้วยก็ยิ่งทำให้การบุญอันนั้นเนี่ยมีความสำคัญมากขึ้นเห็นไหมครับก็สามารถที่จะปรับโดยประเพณีทางลาวทางอีสานก็จึงในช่วงที่พระลงศาลาชาวบ้านก็จะทำข้าวจี่ไปถวายพระที่วัด
ค่ะ
นะครับแล้วก็ช่วงเย็นก็มีการเวียนเทียนมาฆบูชา
อืม
นะครับก็ทำให้มาฆบูชาเนี่ยเผยแพร่ไปทางลาวได้อย่างง่ายดายนะครับซึ่งทางลาวก็จะเรียกว่ามาฆบูชาในส่วนของประเทศกัมพูชาก็ด้วยความที่ตั้งแต่ในสมัยรัชกาลที่1จนกระทั่งถึงสมัยรัชกาลที่4เนี่ยปรากฏว่าเชื้อพระวงศ์ของกัมพูชาเนี่ยได้มาศึกษาเล่าเรียนแล้วก็มาบวชในประเทศไทยนะครับตั้งแต่สมัยรัชกาลที่1คือนักองค์เองแล้วเนี่ยรัชกาลที่1ทรงอุปถัมภ์เหมือนหนึ่งพระราชโอรสบุญธรรมเพราะฉะนั้นพอในสมัยรัชกาลที่4ทางด้านศาสนาเนี่ยก็มีความใกล้ชิดกันมากนะครับในทางกัมพูชาก็เรียกว่าเมียโบเจียนะฮะก็คือวันมาฆบูชาซึ่งในทางกัมพูชาเนี่ยก็จะมีคำอธิบายเพิ่มเติมด้วยเพิ่มความสำคัญเข้าไปอีกนะครับก็คือนอกจากจะอธิบายจตุรงคสันนิบาตการที่พระพุทธเจ้าแสดงโอวาทปาติโมกข์แก่พระสงฆ์แล้วนะครับก็ยังเพิ่มความสำคัญเข้าไปอีกก็คือเป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงปลงอายุสังขารนะครับบอกแก่สาธุศิษย์สาวกทั้งหลายทั้งปวงว่าอีก3
ค่ะ ค่ะ
เดือนพระพุทธเจ้าจะเสด็จเข้าสู่ปรินิพพานก็ ในส่วนของกัมพูชาเนี่ยก็มีการประกอบพิธีซึ่งบางแห่งเนี่ยอย่างที่ได้เรียนให้ทราบนะครับว่ามีการ รักษาประเพณีดั้งเดิมของเราไว้ด้วยคือการปักเทียนรอบพระอุโบสถ
ค่ะ
1,250 เล่มหรือว่าบางวัดก็ไม่ได้กำหนดจำนวนตายตัวก็สามารถที่จะจุดเทียนแล้วก็ปักรอบพระอุโบสถได้ ด้วยความที่คณะสงฆ์ไทยเนี่ยแล้วก็ประเทศไทยนะครับในส่วนประเทศเนี่ยในส่วนอาณาจักรเนี่ยอาจจะแบ่งแยกเป็นประเทศต่างๆแต่ว่าในทางศาสนาจักรเนี่ยก็ไม่ได้มีการแบ่งแยกเพราะฉะนั้นพระสงฆ์ส่วนมากนะครับก็นิยมที่จะมาศึกษาเล่าเรียนในประเทศไทยนะครับเมื่อกลับไปประเทศของตนไม่ว่าจะเป็นลาวหรือว่ากัมพูชาก็เอาธรรมเนียมปฏิบัติอย่างไทยไปใช้
ค่ะ อืม ไปใช้
แต่ว่ากรณีที่น่าสนใจนะครับ
ค่ะ
กรณีที่น่าสนใจคือกรณีของศรีลังกาที่ได้แนวคิดของ
ยังไงคะ
มาฆบูชาเนี่ยเข้าไปในช่วงที่รื้อฟื้นพระพุทธศาสนา
ค่ะ
แล้วก็ทางศรีลังกาเนี่ยก็ทำได้เข้มแข็งถึงขนาดประกาศวันมาฆบูชานี้ถือว่าเป็น national holiday เลย
โอ
นะค้รับซึ่งเขาจะมีคำเฉพาะเรียกว่านวัมโปยาหมายถึงการบูชาใน ช่วงเดือน 3เนี่ยนะครับมีการรื้อฟื้นการมาฆบูชาแล้วก็ที่สำคัญนะครับนอกจากจะมีการประกอบพิธีมาฆบูชาแล้วในปี 2522 ก็มีการจัดเป็นขบวนพาเหรดหรือว่ากระบวนแห่พิเศษ
ค่ะ
กลางกรุงโคลัมโบเลยนะครับ
โอ้
ถือว่าเป็นประเพณีที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับ
ค่ะน่าสนใจมากๆเลยค่ะอาจารย์คะวันนี้เราคุยกันเฉพาะวันมาฆบูชาพิธีกรรมเกี่ยวกับวันมาฆบูชาเท่านั้นนะคะที่เริ่มต้นในสมัยรัชกาลที่4ของไทยแต่จริงๆยังมีประเพณีพิธีกรรมของวันสำคัญทางศาสนาอื่นๆอีกนะคะน่าเสียดายเวลาของเราไล่เข้ามาแล้วคงมาที่ประเด็นสุดท้ายค่ะในช่วงเวลาของวันมาฆบูชาแบบนี้อาจารย์มีอะไรอยากจะฝากถึงคุณผู้ฟังพุทธศาสนิกชนชาวไทยบ้างคะ
ครับ ครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดในวันมาฆบูชาก็คือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าที่เรียกว่าโอวาทปาติโมกข์ซึ่งในช่วงโควิดเนี่ยเราอาจจะประกอบพิธีชุมนุมกันในสถานที่ต่างๆได้ยากลำบากก็ต้องรักษามาตรการนะครับแต่ว่าเราก็สามารถที่จะปฏิบัติบูชาก็คือปฏิบัติตามคำสั่งสอนในโอวาทปาติโมกข์ได้เลยนะครับซึ่งโอวาทปาติโมกข์เนี่ยก็
ค่ะ
เริ่มต้นด้วยสัพพปาปัสสะอักขระนังก็คือการไม่ทำบาป
ค่ะ
นะครับกุศลสูปสัมปทาการทำกุศลให้ถึงพร้อมนะครับแต่จิตตปริโยทปนังการชำระจิตใจของตนให้สะอาดหมดจดนอกจากนั้นนะครับก็อยากจะให้เพิ่มเติมคาถาถัดมานะครับก็คือขันติปรมังตโปติสิกขาก็คือความอดกลั้นเนี่ยเป็นเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่งนะครับคนไทยเราช่วงนี้บางครั้งบางทีขันติอาจจะลดน้อยถอยลง
<chuckles> ค่ะ
นะครับก็อยากจะให้มีขันติต่อกันมากขึ้น
ค่ะ
ก็มีความปรารถนาดีต่อกันก็คิดว่าคงจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราอยู่กันได้อย่างร่มเย็นตลอดไปนะครับ
ค่ะในโอกาสนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณค่ะอาจารย์อุเทนวงศ์สถิตค่ะที่มาให้ความรู้กับเราในรายการวันนี้ขอบพระคุณค่ะอาจารย์คะ
ครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คุณผู้ฟังคะวันนี้ได้คำตอบกันชัดเจนแล้วนะคะว่าพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 เป็นผู้ริเริ่มพิธีกรรมวันมาฆบูชาค่ะเพื่อให้มีความสำคัญเทียบเท่ากับวันสำคัญอื่นๆทางพุทธศาสนาในสมัยพุทธกาลและพิธีกรรมในวันมาฆบูชานะคะได้แพร่หลายไปยังประเทศเพื่อนบ้านในภูมิภาคซึ่งยังคงสืบสานมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะหมดเวลาของสบายๆหลังข่าววันนี้ลงแล้วนะคะ